ของดีที่ต้องมีติดบ้านไว้อีกหนึ่ง item นั่นก็คือนี่เลยเป็นมาสก์นะครับ face mask อันนี้มี สามสิบ แผ่น แต่เป็นไซส์ M อ่ะมันมีไซส์เล็กด้วย แต่อันนี้คือมันเป็นไซส์แบบมาตรฐานสำหรับผู้ใหญ่เนาะมันมีไซส์เล็กสำหรับเด็กด้วยนะฮะ อันนี้เป็นแมสจากแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะฮะ ก็คือเป็นแมสที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะนำเข้านะฮะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ เป็นของญี่ปุ่น นำเข้ามาจากญี่ปุ่น แต่ผลิตในจีน เออเอาเอางงไหมผลิตในจีน แต่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น ซึ่งนำเข้ามาจากไทย เออเอาเป็นว่า มันก็คุณภาพดีนะครับ เป็นแมสที่แบบป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ป้องกันไวรัสเอาเวลาใครไปแบบหาหมอหาหมอก็ควรจะมีติดไว้นะนะฮะแล้วที่สำคัญเลยมันถูกมาก ถ้าเกิดเราสั่งออนไลน์มันถูกมาก เรามีโค้ดอะไรเอาไปลดอีก เออ แล้วก็ คือมันก็หนานะฮะ มันก็หนาแล้วแบบเนี่ยเราจะมีเราจะเอาดึงใส่ถุงแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้ทุกใบนะฮะเผื่อว่ามันจะต้องใช้ในสถานการณ์ไหนๆมันคือเตรียมพร้อมไว้ตลอดนะฮะแล้วเป็นที่ต้องมีไว้ติดบ้านตลอดนะครับ ขาดไม่ได้นะหมดก็ต้องซื้อมาตุนไว้เผื่อว่ามันจะต้องได้ใช้สักวันหนึ่งหรือว่ามันจะต้องได้ใช้ในบางสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งแมสที่อยากจะแนะนำทุกๆคนนะครับว่าเออซื้อติดบ้านไว้เถอะแล้วมันคุ้มมาก สามสิบ แผ่นแล้วก็คุณภาพดีด้วยนะครับก็เขาก็การันตีของเขานะฮะ <laughs> หาซื้อง่ายแต่สั่งออนไลน์มันถูกกว่าแค่นั้นเองเออตามนี้